สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปส่งงานนะครับ ZR5000 นะครับ จากสุพรรณบุรีนะครับ ของคุณพรสวรรค์นะครับ เลขเครื่องนะครับ เลขเครื่องเลขนี้นะครับ 20013067F นะครับ มีเมมแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แท้นะครับ มาลอง test กันดูนะครับ ตอนมาพับภาพกลับหัวนะครับ นี่ตอนนี้เปลี่ยนสายแพรเรียบร้อยนะครับ สายแพรนี่จะมีรอยที่เราใช้งานนะครับ จะหักช่วงตรงนี้นะครับ ลอง test ดูนะครับ เปิดเครื่องมาแล้วนะครับ เปิดเครื่องมาแล้วนะครับ ถ่ายแฟลชออกปกตินะครับ เดี๋ยวมาลองพับจอนะครับปึ๊บ นี่นะครับ ดูอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ภาพก็กลับมาปกติแล้วนะครับ ไม่กลับหัวแล้วนะ หัวคนก็อยู่ด้านบนนะครับ มือก็อย่างนี้นะครับ ตัวเลขก็ไม่กลับมาครับ หมุนตาม เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ส่งกลับให้นะครับ ติดต่องานซ่อมนะครับ ช่างกิฟท์อ่างทอง โทร 094 426 9961 นะครับ สวัสดีครับ